มาสวัสดีครับสวัสดีครับมาเข้ามาในช่อง yixyiw แชน yixyiw จะมาด่าเฉยๆครับ มาผมจะวิ่งลงไปวิ่งเล่นเฉยๆแค่นี้ก็พอนะครับ เพื่อเอาความสนุกความมันความเฮฮา พูดดีๆแล้ว กูจะตัดแบบ กูจะใส่แค่เพลงแบบนิดค่อยๆแล้วก็ ไม่ตัดเหี้ยอะไรเลยแบบ อะไรวะกูลืมละกูจะพูดอะไรวะกูจะ ตัดแค่แบบอะไรวะกูลืมละ ใส่แค่เพลงแล้วก็กูจะไม่ตัดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว กูจะไม่ตัดหาเหวอะไรเลย ยิงแล้ว ไม่เป็นไรเลื่อน500ครับ ทำไมหรอ ถ้าคาเข้า8มีสโคปมันพอได้อยู่นะ ตอนนี้ก็ ยึดอาวุธหลักไว้ก่อน AW ครับตอนนี้ครับโอ้โหเมามันกันแน่เหี้ย ดูครับดูครับตอนนี้ จะทำเป็น EP นะครับตอนนี้ EP 1นะครับ EP 1ใครอยากดูก็ดูกูไม่ได้นั่น ถ้ามันเกิดดังขึ้นมาก็ทำเป็นอาชีพมั้ง ตอนนี้ก็ ไอสัตว์ขาเข้า8มันมีสโคปไอ้เหี้ย อ๋อ มี AirDrop ด้วยอย่าลืมนะครับ <laughs> กูลืม ไหนวะคน เอ้าจังหวะนี้ เอามาจากไหนวะ เดี๋ยว โอ้โหไม่มีอีกโอ้ กูนึกว่าจะมีเหี้ยหนีก่อนแป๊บ ไอ้สัตว์เอ้ย ตรงนี้ก็มีแต่ที่โล่ง ไม่เป็นไร พวกมึงยิงยังไงวะยิงเกาะกูแตกไอ้เกาะเกือบแตก โอ้โดดสูงแค่นี้มึงก็โอ้เจริญพร ดู ต้นเกม15คนตอนนี้ก็เหลือ15คน โอ้โหอิดลูโอ แนวเฮ้ยเหี้ย เอาดิครับไปละ ไอ้เหี้ย เหี้ยนั่นก็เจ็บอยู่นะ ยิงมั่วไปกู เดี๋ยว ไอ้ดอกช่วยชีวิตนะเฮ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ ไม่โดนเลยเจ้าคุณ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่ง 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 สวย อย่างแรกห้ามอยู่เฉยๆนะครับ ก็มาดิครับ ทำไมหรอ กูเทพ AW มึงเข้าใจเปล่า กูเทพ AW กูเทพ AW เอาไอ้วอลมันจากไหนวะ ไหนวะ นี่หยง ไปวิ่งอ้อมวง เอ้ามีไอ้วอลด้วยเหรอ อ๋อ นี่ ตรง ไม่รู้ มันอยู่ไหนวะเอ้ย ไม่มีรถด้วยวะ แจ๋ว แต่รถพังไปก่อนอะ อุ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยโอ้เจริญพรนี่ ไอ้เหี้ยก็มาดิครับทำไมอ๋อก็เลือดเยอะอยู่นะ เลือดกูเยอะอยู่นะ เลือดกูเยอะอยู่นะเลือดกูเยอะอยู่นะ โอ้โหไม่โดนไอ้สัตว์ โอ้เจริญเหี้ย ปืนกลเสือ ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่เพื่อน กูเปิดไมค์ไม่ได้นะกูลืม อะไรวะ ไปละกูไม่อยู่ละ กูไม่อยู่ละกูไปละกูปอดแหกไอ้เหี้ย มาแล้วครับโอ้ ตรงนู้นก็มีเหรอ มันยิงใครอะ มันยิงใครอะ เฮ้ยเหี้ย ก็มาดีครับ มา สุดยอดในวอยเหี้ย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับมึงจะให้กูมีไอ้วอทำไมหรอ ไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรตกจากที่สูงไม่เจ็บ สวย สวยอย่างน้อยก็มี ก็มือที่เขิบ อ้าว ก็ชนะเลยดิ อ๋อ เหลืออีกตัวหนึ่ง ว่าละ แม่งไปตายเหี้ยก็มาดิครับตอนนี้ก็ชนะแล้วครับ ขอบคุณครับที่ดูติดตามด้วยนะครับ